สวัสดีจ้ะพี่น้อง มาจะมาลุ้นฮานอยวันที่ 20 กันจ้ะ ตรวจของวันที่ 19 ก่อน กาชาดเพิ่นออก 49369 ของแม่มิลาบ่เข้ากาชาดเด้อจ้ะเด้อ เฉพาะกิจ 875 41 ว่าซั่น บ่มีเนาะพี่น้องเนาะ ของแม่มิลาบ่เข้าเฉพาะกิจ พิเศษ 833 2033 เข้าตรงนี้เด้อจ้ะเด้อ ไปเข้าอยู่พิเศษเพิ่นเนาะ เข้า 33 เข้าวิ่งรูดที่ 3 ปกติ 521 กับ 50 ว่าซั่น 21 ตรงนี้แล้วจะได้กินขนมเต็มๆ เนาะจ้ะเนาะนี่ แม่มิลาบ่ได้เขียนลงไว้นี่ เขียนลงแต่ 33 เนาะจ้ะ 33 22 ซั่น เลยออก 21 ตรงนี้ก็ได้กินขนมคือเก่าจ้ะ 50 บ่มีเนาะ เลขแม่มิลาบ่มีเลข 0 พี่น้องคำนวณได้แบบใดแม่มิลาลงให้แบบนั้น เพิ่นก็มา 20 50 VIP 9 97 กับ 68 ว่าซั่น ตรงนี้ก็สิแม่น 86 เนาะจ้ะเนาะ ตรงนี้ได้กินขนมเต็มๆ คือเก่าหม่องนี้ จากไปแต่ปกติและ VIP ก็ได้วิ่งรูดที่ 8 วิ่งรูดที่ 3 เพิ่นน่าจะมา 38 เนาะ อันนี้ก็ 83 บัดมา 833 ก็เข้าตรงนี้ เข้าตรงนี้ เอาลุ้นต่อของวันที่ 20 กันจ้ะ ลาวพัฒนาของวันที่ 19 ก็เข้าเด้อจ้ะเด้อ เข้าบน สูตรคำนวณบน เข้าบนของลาวพัฒนา ลาวสตาร์ก็ลงให้แล้ว ก็ลุ้นฮานอย ลุ้นฮานอยแล้ว วันศุกร์ก็จะเอาลาวพัฒนาลงให้พี่น้องได้ชม พี่น้องว่าคือบ่เฮ็ดคือเก่าว่าซั่น คือบ่เฮ็ดจัดมาน้อยต่อน้อยว่าซั่น มันหลายตัวเลขเนาะจ้ะเนาะ เอา อันนี้คำนวณมาจากเลขปกติเด้อจ้ะเด้อ อันนี้คำนวณมาจากเลขออกปกติตัวบน อันนี้คำนวณมาจากเลขออกปกติตัวล่างจ้ะ สูตรปกติ อยากไปทุกน้อยก็ไปทุกน้อยล่ะจ้ะพี่น้อง เพราะว่ามันไปได้ทุกน้อยของปกติเนาะ สูตรอื่นก็จะบ่คำนวณ มันจะทำให้เป็นเลขหลายตัว ถ้าตัวนี้เพิ่มได้เพิ่มตัวใด แม่มิลาจะเพิ่มเลข 0 นะจ๊ะเด้อ แต่ว่าเลขออกมาแบบนี้ล่ะ เอาบ่เพิ่มก็ได้ มันจะเป็นเลขหลายคู่ ไปได้สี่น้อยห้าน้อยก็ไปโลดพี่น้อง หลักสิบหลักหน่วย หลักสิบได้ 3 ได้ 7 ได้ 8 อันนี้คำนวณได้ตัวเดียวกัน สำหรับพี่น้องมีสูตรเป็นของตัวเอง เฮาเฮ็ดได้ตัวเดียวกันอยู่แล้ว เพราะว่าแม่มิลาจะบ่จัดตัวชนหลายมาว่างจ้ะ มันจะทำให้เป็นเลขหลายตัว หลักสิบได้ 3 ได้ 7 ได้ 8 หลักหน่วยได้ 7 ได้ 8 ได้ 9 3 7 7 7 เลขออก 50 นะจ๊ะเนาะ จัดมันเบิ้ลนี่ล่ะ 88 เลขออก 50 ของปกติ ของปกติหรือของ VIP พี่น้อง โอ้ นี่ พี่น้อง นี่มันออกแบบนี้เนาะ ปกติออก 50 พิเศษออก 20 เลขจะมาเบิ้ล เบิ้ลหยังล่ะพี่น้อง 88 อันนี้ 77 89 วิ่งรูด วิ่งรูดอยู่ที่ 3 3 กับ 7 อันนี้สูตรคำนวณมาจากปกติที่เลขออกตัวล่างนะจ๊ะเด้อ สูตรคำนวณหลักสิบชน หลักสิบได้ 3 ได้ 5 หลักหน่วยได้ 2 3 4 3 2 3 3 5 3 5 4 5 4 บ่มักดอกพี่น้อง เอา 52 เลข 54 บ่ค่อยมัก เบิ่งมันจะมาบ่ ตัวบ่มักมันจะมาบ่ บ่มักอีหลีตรงนี้ แต่ว่า 52 53 นี่มักอยู่ แต่ว่าชอบเลข 0 หลักสิบอยู่เด้ คำนวณออกมาบ่ได้เนาะ แม่มิลาสิจัดเลข 0 ใส่หม่องนี้บ่พี่น้อง เอาเด้อ ลุ้นแล้วจ้ะเด้อ อันนี้เป็นเลข 0 จะมาบ่ 02 03 04 ลุ้นเบิ่งตัวนี้นะแม่มิลา เพราะว่าเลขหลักสิบชนเพิ่ม 0 ไปตัวหนึ่งเนาะจ้ะเนาะ จะได้เป็น 02 03 04 เบิ่งจะมาบ่ เอาประมาณนี้เนาะจ้ะเนาะ เอาลาวสตาร์ลงให้แล้ว เพิ่นออกบ่าย 3:45 นาที เอาฮานอยลง มื้อนี้ก็จะบ่ได้เอาหยังลงดอกพี่น้อง เพราะว่ามันหลายลาวหลายหยังเนาะพี่น้องเนาะ เบิ่งนำบ่ไหว เอาประมาณนี้จ้า เฮงๆ ปังๆ แล้วเจอกันในคลิปต่อไป สวัสดีจ้า รวยๆ จ้า